สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากวันนี้อยู่กับฝนกัญญาพักนะคะขออนุญาตรับหน้าที่แทนแม่เต๋านะคะอีกหนึ่งวันด้วยค่ะยังคงมีประเด็นและก็เรื่องราวมาอัปเดตกันเช่นเดิมนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนั้นต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะผู้สนับสนุนรายการของเราคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าวันนี้ให้รีบสั่งซื้อกันหน่อยนะคะสำหรับสบู่มาดามหลุยนี่เลยกล่องสีม่วงแบบนี้แพ็กเกจจิ้งก็คือจึ้งก็คือปังมากเลยนะคะวันนี้โปรโมชั่นมาฝากกันด้วยปกติแล้ว3ก้อนแบบนี้นะเนี่ยเป็นกล่องนะคุณผู้ชมปกติแล้วราคา720 บาทค่ะวันนี้เหลือเพียงแค่399ซึ่งคุ้มค่ามากๆนะคุณผู้ชมค่ะรีบกดนะคะสแกน QR code ทางด้านหน้าจอนะคะหรือว่าพิมพ์ @MDLS นะคะคุณผู้ชมสั่งซื้อกันได้ฝากคนที่คุณรักนะคะหรือว่าเอาไปใช้เองนะซื้อ3ก้อนแบบนี้นะคะเหมาะๆกันไปนะคะให้ตัวเองให้คุณพ่อคุณแม่เพราะอะไรเพราะว่ามันผ่อนคลายเหมือนได้อยู่ในสปามากๆเลยนะคะสบู่มาดามหลุยกล่องสีม่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะชำระล้างสารพิษที่ผิวหนังของเราลดการอักเสบนะคะขจัดพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อรากระชับรูขุมขนอีกด้วยนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ยังช่วยผ่อนคลายเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเปราะหอมอันนี้จะช่วยลดพวกสิวอุดตันมังคุดนะคะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียด้วยแล้วก็ยังมีทับทิมทำให้ผิวกระจ่างใสมีพิมเสนทำให้ร่างกายผ่อนคลายและก็สมุนไพรมากกว่า11ชนิดโอ้โหจึ้งมาก3ก้อนนะคะ399 บาทเท่านั้นนะจาก720ค่ะวันนี้สแกน QR code หรือว่า Line แอดมาได้เลยนะคะที่ @MDLS ค่ะ นี่แหละนะแต่ลืมบอกไปนะสบู่มาดามหลุยใครที่อุดหนุนนะคะต้องบอกว่าคุณจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนวอลเลย์บอลด้วยนี่ลูกวอลเลย์บอลแบบนี้นะคะเขาสนับสนุนกันนะคะสำหรับรายได้ส่วนหนึ่งเนาะวอลเลย์บอลไทยลีก 2024-2025 นะคะน่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตกันหน่อยเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องราวของ Miss Universe ของ Cambodia นะหลังจากจบการประกวดเขาก็สงสัยข้องใจมีการออกมาไลฟ์มีการออกมาพูดว่าเอ๊ะทำไมตัวเองทำคือดีก็ดีทุกอย่างแล้วทำไมไม่ top 5 อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าวันนี้เรามีบรรยากาศนะคะที่เธอนั้นเนี่ยได้เดินทางกลับบ้านกลับประเทศของเธอนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศก็คือ Cambodia นี่มาในชุดที่เป็นแบบว่า เหมือนคล้ายๆชุดไทยเนาะสีฟ้าฉ่ำๆใส่มงแล้วก็คือ feel queen มากแม่แบบว่าคนมารอรับนะคือแบบว้ายมงของฉันอะไรเงี้ยอุ้ยแต่ก็บรรยากาศก็อบอุ่นน่ารักเนาะเข้าใจและคนก็คงรักก็คงเชียร์มากๆเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเธอกลับถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ดีกรี top 30 คนนะเธอก็ได้ top 30 คนนางงามจักรวาลก็มีแฟนนางงามต่างพากันมาต้อนรับอย่างมากมายซึ่งผลงานที่ผ่านมาก็ค่อนข้างเป็นไปได้ดีนะคะแต่ก็ไปสุดที่ top 30 หลายคนก็ลุ้นนะว่าปีหน้าเราจะได้เจอชุดประจำชาติแบบไหนอีกเมื่อวานนี้เราพูดถึงชุดประจำชาติของแคมโบเดียเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดก็คล้ายกันเดินหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปกับเขาเหมือนกันนะคะคุณนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะก็มีการฟ้อนการเซิร์งอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะความ queen ของ Miss Cambodia 2024 นะคะเอามาฝากกันแฟนนางงามบ้านเรานี่เป็นยังไงขอความคิดเห็นหน่อย <laughs> นะคะน่ารักนะมีพวงมาลัยแบบนะเลิศมากฉ่ำปังมงนะ โอเคนะคะกลับมาที่บ้านเรากันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะสาวโอปอลสุชาตาน้องก็กลับบ้านเหมือนกันนะคะแล้วก็มีทีมของ รุ่นพี่นะคะอย่างแอนโทเนียก็ไปรับแม่ปุ้ยด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ไปร่วมรับนะคะสาวโอปอล แล้ววันนี้เมื่อวานมีภาพบรรยากาศมีคลิปเพราะว่าหลายคนเนี่ยถามแม่ปุ้ยถึงเรื่องว่าเอ๊ะน้องอินดี้ลูกชายแม่ปุ้ยเนี่ยทำไมสนิทสนมกับโอปอมีภาพคู่ภาพถ่ายความสถานะเป็นยังไงซึ่งแม่ปุ้ยก็มาตอบไปแล้วนะบอกว่า อินดี้เขายังไม่ได้ออกมาบอกแต่ถ้าสมมุติว่าอนาคตเนี่ยถ้าเป็นแฟนกันจริงๆหรือว่ามีแฟนเขาก็คงเดินมาบอกเองแต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกอะไรแต่ก็มีคอนเทนต์นี้มีวิดีโอนี้ค่ะที่ออกมาทำให้แฟนนางงามว่าเอ๊ะ แม่ปุ้ยแล้วโมเมนต์นี้มันยังไงล่ะเนี่ยนี่คืออินดี้นะคะลูกชายแม่ปุ้ยนี่แหละหล่อเหลาเลยมอบช่อดอกไม้ให้โอปออันนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์แบบเขาทำทรงแบบว่าทำเชิดทำอะไรแล้วก็คือจะมีแบบว่าซีนที่แม่ปุ้ยอยู่ในเฟรมด้วยหลายคนก็เลยเอ๊ะยังไงล่ะแม่เขาสนิทกันแล้วมอบช่อดอกไม้แล้วแม่ก็อยู่ด้วยเอ๊ะยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะแฟนๆก็เชียร์ก็หรือว่าจะยังไงช่วงนี้กระแสที่เขาพูดถึงกันหรอหรือยังไงแม่ปุ้ยนะคะก็ดิฉันคิดว่ามันมีพลังงานบางอย่างเหมือนกันนะในคลิปนี้มันก็มีความหวานความอะไรอยู่นะคุณนะถึงแม้แม่ปุ้ยเขาจะทำลักษณะแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีโมเมนต์ที่น่ารักอยู่ก็ต้องรอดูเหมือนกันสำหรับคู่นี้แล้วก็เรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยก็เชียร์แล้วก็ ติดตามดูอยู่ว่าเอ๊ะคู่นี้จะยังไงนะคะนำมาฝากกันค่ะ มาต่อกันนะคะที่เรื่องราวของสาวโอปอยังไม่จบเพราะว่านางงามเมื่อวานนี้เราได้ฟังความรู้สึกของแอนโทเนียที่ได้บอกไปแล้วว่าคนนี้แหละดีที่สุดแล้วทำดีที่สุดทุกรอบและนี่คือมง3ของไทยจริงๆนะสำหรับโอปอมาที่นางงามรุ่นพี่คนนึงค่ะอย่างสาวแอนนาเสือค่ะเธอก็มาเผยความรู้สึกนะบอกว่าภูมิใจที่โอปอเนี่ยทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ภูมิใจมากๆด้วยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะแอนนาเสือมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2022 นี้แหละค่ะเธอได้ออกมาแสดงความดีใจกับน้องโอปอด้วยโดยนะคะบอกว่าน้องทำดีที่สุดแล้วและก็ตัวเองตามเชียร์อยู่ตลอดนะคะมีคลิปด้วยนะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ค่ะเชื่อว่าไม่ใช่แค่แอนนา แต่ว่าเป็นคนไทยทุกคนได้เห็นแบบความสามารถตัวแทนคนไทยของเราทำได้เต็มที่มากๆ แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะแบบเสียดายที่น้องได้ตำแหน่งรองอันดับ3มา แต่สำหรับแอนนาก็เชื่อว่าน้องน่าจะภูมิใจกับสิ่งที่น้องทำค่ะ ทุกคนเห็นแบบเป็นประจักษ์แล้วว่าน้องทำได้เต็มที่มากจริงๆ คือหนูกำลังจะตั้งกล้องกับพี่ เพราะว่าคิดว่าน้องน่าจะได้เข้าลึกกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าแบบจังหวะที่กำลังจะหยิบตั้งกล้องก็คือประกาศไทยแลนด์มาก่อนก็ มองหน้ากันแต่ว่านั่นแหละค่ะสุดท้ายแบบก็น้องทำเต็มที่แล้วก็ต้องยินดีกับคนมงด้วยอย่างที่แม่ปุ้ยรวมถึง TPN องค์กร TPN บอกแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วประเทศไทยคงไม่สิ้นคนที่จะได้ไป MU หรอก วันต้องมีสักวันสักวันสองวันสามวัน
ต้องมีสักคนสิที่คว้ามาได้นะแต่ต้องบอกว่าพอเป็นโอปอลแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินการตอบคำถาม performance ต่างๆทุกรอบทุกอะไรคุณผู้ชมคือทุกอย่างมัน perfect จนหลายคนถึงบอกว่าโอปอลคือมง3อยู่แล้วไงแต่ก็นั่นแหละคือ feel เดียวกันเลยนะในตอนที่เขาจะประกาศนะ5คนสุดท้ายเนาะดิฉันก็ตั้งกล้องเหมือนกันนะตอนที่ประกาศได้คนที่ได้รองอันดับ4อย่างเงี้ยฉันตั้งกล้องเลยนะคะพออันดับ3ฉันบอกอย่านะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโอปอลทำดีที่สุดแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเสียงจากนางงามรุ่นพี่นะคะอย่างสาวแอนนาเสือนั่นเองคุณผู้ชมส่งกำลังใจต่อไปอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าเชื่อว่าแฟนๆนางงามแล้วก็ชาวไทยก็รอนะคะรอลุ้นว่าต้องมีคนไปคว้ามง3มาได้แน่นอนค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะอย่าลืมค่ะผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะสบู่มาดามหลุยก้อนสีม่วงนี่นะคะต้องบอกว่าเหมือนอยู่ในสปานะดิฉันเนี่ยเปิดกล่องเนี่ยได้กลิ่นก็คือเดินมาก็ดมตลอดเลยนะคะส่วนผสมหลักก็คือนะก็จะเป็นพิมเสนนะคะเปราะหอมมังคุดทับทิมและก็สมุนไพรมากกว่า11ชนิดชอบที่เขาแบบว่าถูไปก็คือความสกปรกแบคทีเรียต่างๆเนี่ยออกจากร่างกายแน่นอนผิวกระชับแน่นอนและที่สำคัญคือผ่อนคลายนะคะซื้อฝากคนที่คุณรักได้นะคุณผู้ชมค่ะสบู่มาดามหลุยนะจ๊ะวันนี้จัดโปรโมชั่นค่ะซื้อ3ก้อนนะปกติ720 บาทแต่วันนี้เฉพาะในรายการนี้เหลือเพียงแค่399คุ้มมากอยากจะให้ add ไลน์เลยนะคะสแกน QR code แล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะคะที่ @mdls นั่นเองค่ะจัดส่งฟรีด้วยนะคุณนะคะใครที่อุดหนุนไปต้องบอกว่าได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบสั่งซื้อกันค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีข่าวมาอัปเดตมากมายเลยแหละค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ